ยุเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนั้นลูกชายอายุ20ค่ะ
อายุ20แล้วน้องเผชิญปัญหาอะไรคะ
พอดีน้องจะเอาน้องไปเรียนภาษาเกาหลีเพื่อที่จะสอบไปทำงานถูกกฎหมายของเกาหลีค่ะเขาจะต้องตรวจสุขภาพก่อนอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ก็เลยลองไปตรวจสุขภาพดูก่อนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่า ก็จะมีตรวจสุขภาพเบื้องต้นก็จะเป็นแบบว่า
ค่ะ
ตรวจน้ำตาลตรวจไขมันอะไรพวกนี้ค่ะเบื้องต้นก่อนเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วพบว่าเป็นยังไงคะ
ไปตรวจก็เจอ
เจออะไรคะ
ไปเจอน้ำตาลอยู่ที่ตอนนั้นที่ไปตรวจที่
เท่าไหร่คะ
192ค่ะ
โอ้โห น้ำตาล192เลยนะคะ โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ส่งไปที่โรงพยาบาลประจำที่น้องอยู่ค่ะเพราะตอนนั้นไปตรวจอยู่ที่จังหวัดอะค่ะ
ทุกคน ค่ะ อืมค่ะ แล้วตอนแรกคุณแม่เจอ190คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเขายังบอกว่าให้ไปเช็คก่อน
อื
ก็เลยลองไปเช็คดูทีนี้ไปเช็คที่โรงพยาบาลประจำอำเภอค่ะเขาก็เลยแจ้งมาว่าไปตอนนั้นไปประมาณวันที่29
ม
เมษายนค่ะ
29เมษาค่ะ
ใช่
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ก็ ไปเจอที่100แต่ตั้งแต่วันที่ไปตรวจที่ตอนนั้นก็ประมาณ ไปวันที่29นี่ประ189นะคะ
โอ้189ค่ะ
ใช่
น้องอายุ 20ปีน้ำตาล189นะคะทุกคนค่ะเชิญเลยค่ะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ไกตีอะไรไกตีสไลด์
ไตรกลีเซอไรด์ค่ะ
ใช่ไกตีสไลด์อยู่ที่ 2,000 กับ 35ค่ะ
โอ้ ไตรกลีเซอไรด์2,000กับ35นะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากวันที่29ปุ๊บก็ไปเจอไลฟ์ของคุณพยาบาล ก็เลยติดต่อไป
ค่ะ